นิโคล เทริโอไม่โสดแล้วประกาศเปิดตัวคนรักใหม่กลางไอจีเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนนั้นคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วค่ะสำหรับสาวนิโคล เทริโอ เธอเป็นอีกหนึ่งนักร้อง นักแสดงที่มากด้วยคุณภาพ เลิกลากับอดีตคนรักอย่างหนุ่มศรราม จนฝ่ายหนึ่งได้ไปแต่งงานมีลูกใหม่แล้วล่ะค่ะจนตอนนี้ฝ่ายโน้นก็มีการประกาศหย่าขาดกันกับอดีตภรรยาอย่างติ๊กบิ๊กบราเธอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทางด้านสาวนิโคลเอง เธอนั้นก็ไม่ยอมเปิดใจให้ใครเข้ามาสักทีละค่ะ หลังจากตัวเคยประกาศว่าไม่ขอเชื่อคำสัญญาใดๆจากใครอีกแล้ว หลังต้องผิดหวังกับความรักครั้งล่าสุด ล่าสุดนี้สาวนิโคล เทริโอไม่โสดแล้วค่ะ ประกาศเปิดตัวคนรักใหม่กลางไอจีหลังจากเลิกราหนุ่มศรรามนานกว่า สาม ปี ในงานนี้สาวนิโคลเองได้ไปร่วมงานวันเกิดของฝ่ายชาย พร้อมกับถ่ายภาพสวีทหวานผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแบบรัวๆเลยล่ะค่ะ พร้อมกับระบุข้อความว่า love you love you และ love you ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นยินดีกันมากมายเลยล่ะค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับความรักครั้งใหม่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ